มา
ถ่ายรูปรถด้วยก็อัดวิดีโอไปก่อนเลยลำดับแรกสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับเอาผมถ่ายแล้ว
เอาเดี๋ยว
เอาเลยถ่ายก่อนถ่ายวิดีโอแล้ว
ฮะ
<laughs> นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ
ลูกค้านะครับก็มาจากชัยภูมินะครับก็มารับรถกับทางร้านเรา ขอขอบคุณพี่มากๆนะครับ
อ้าว
ตอนแรกว่าจะซื้อสดนะครับเปลี่ยนใจก็เอาเงินไว้ก่อนนะครับเก็บไว้บ้านก่อนแล้วก็เลยผ่อนเอาเดี๋ยวจะค่อยปิดทีหลังอันนี้ผ่อนก็สบายๆงวดถูกๆอันนี้เป็นรถที่ผมรู้จักกันกับเจ้าของรถ บ่ได้เป็นรถอย่างไรอันนี้รู้จักกันแต่ว่า พี่ค่อยไปเช็คอีกที่หนึ่งเพราะว่าหุ้นใดผมก็บ่เก่งแต่โตโยต้ากับพ่อไปได้ พ่อรูดปืดอยู่
ตั้งศูนย์ก็พาไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับ
ว่าเรียบร้อย โอ้
ลำดับแรกขอบคุณพี่ทั้งสองมากนะครับขอบคุณพี่ผู้หญิงแล้วก็พี่ผู้ชายนะครับอันนี้เป็น
ต้องไปไม่หมดตัวนี้
H1 นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ
แต่ผมตรวจ
นี่นะครับ
ไม่ละละ
คันนี้ลูกค้านะครับก็จบเงินดาวนะครับอยู่ที่
แต่ว่ามันก็บอกว่าอย่าง แต่ว่าต้องถามว่าน้ำเครื่องน้ำเปลี่ยน
ลูกค้าเอารถมาตีเทิร์นนะครับแล้วก็รับรถมือเดียวป้ายแดงไปเลยนะครับคันนี้ข้างในหรูหรามากนะครับคันนี้สวยด้วยนะครับเป็นรถอเนกประสงค์นะครับ
เอาใส่คันก่อน แต่ทีนี้อยากว่า
ที่ว่าเป็นรถหรูนิดๆนะครับก็เป็น
พอเกียร์ก็ต้องใส่นะผมว่าต้องเช็คมันก่อนว่า
H1 นะครับปี 2012 นะครับในราคา
แม่นมันคือต้องเกี่ยว
430,000บาทนะครับคันนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอยากได้ H1 นะครับหรือว่ารถพวกวีโก้อะไรต่างๆนะครับโทรหาผมได้เลยนิพนธ์ออโต้คาร์และเบอร์ที่
รอก็เปิดประตูกันนี้นะ
098-598-4026 นะครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับสวยๆนะครับที่
พี่ล็อกได้ดิ เห็นว่าพี่ล็อก
ไปส่งมอบให้ลูกค้านะครับ นะครับตอนนี้พี่ธนยศก็ นะครับ
โอเคตาดูสิปิดนะอ๋อไม่เอาออกมาปิดประตูเข้าก่อนถ้างั้นอ่ะ
อันไหนพี่
ประเภทแล้วรีโมทเนี่ย ล็อกบ่ ล็อกเราเปิดล็อก โอเค
นะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับตัวนี้
แล้วปิดประตูล็อกแล้ว
นะครับ
ไล่
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ก็ดีใจนะครับเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ส่งมอบ
มันต้องเหยียบคาล็อก รถผู้นี้
เกือบทุกวันนะครับผมกับพี่ธนยศก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่ไว้ใจนะครับบางคนก็ไม่มาดูรถนะครับบางคนก็มาดูรถที่ร้านนะครับอย่างพี่เนี่ยมั่นใจก็มาเลย
มันต้องเหยียบคา มันกันเป็นสไลด์
เอา
เพราะพี่ก็หิวข้าวพี่แกก็หิวข้าวนะครับ
โอเค
บัดที่นี่ที่ไปก็เด้อออกบ้าน
เออแมน
โอเคครับ
โอเคครับพี่บ๊ายบายขอบคุณคร
ครับขอบคุณนะครั
บั
บขอบคุณนะ
ลูกค้าหิวข้าวครับผมเอาโอเค
ครับอยู่ข้าวแล้วเดินทางกลับ โอเคนะครับ
เดินทางปลอดภัยครับผม ก็ไป ชัยภูมิเลยนะครับลูกค้าผมก็ยังไม่ได้อาบน้ำนะครับ
<laughs> โอเคครับขอให้เดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะครับลูกค้าหิวข้าวนะครับไปแล้วนะครับคันนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัยครับผม